โรงเรียนบ้านอ่าวน้ำเมาขอนำเสนอ ผลการดำเนินงานประจำเดือนสิงหาคม ปี 2568 วันที่ 1 ถึง 4 สิงหาคม 2568 โรงเรียนบ้านอ่าวน้ำเมา เข้าร่วมการแข่งขันกีฬา เหลืองกระบี่เกม ประเภทการแข่งขันกีฬาเปตอง ณ สนามกีฬาเปตอง มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตกระบี่ วันจันทร์ที่ 4 สิงหาคม 2568 นายราบ ง่าฝา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลไสไทย เป็นประธานพิธีเปิดโครงการ สปสช.กำจัดเหาในโรงเรียน โดยมีคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ องค์การบริหารส่วนตำบลไสไทย คณะอสม.หมู่ที่ 5 บ้านอ่าวน้ำเมา นายสุริยาหลานสัน ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านอ่าวน้ำเมา คณะครู และนักเรียนเข้าร่วม และในการนี้ขอขอบพระคุณ นางสาวศจินาขุนจิต และนางสาวอนงนาถศรีเรือง ครูโรงเรียนบ้านเขาทอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ ให้เกียรติเป็นวิทยากรให้ความรู้ และสาธิตการกำจัดเหาแก่นักเรียนโรงเรียนบ้านอ่าวน้ำเมา วันอังคารที่ 5 สิงหาคม 2568 นายสุริยาหลานสัน ผู้อำนวยการสถานศึกษา และคณะครูโรงเรียนบ้านอ่าวน้ำเมา นำลูกเสือสำรองโรงเรียนบ้านอ่าวน้ำเมา เข้าร่วมงานชุมนุมลูกเสือสำรองแห่งชาติ ครั้งที่ 2 จังหวัดกระบี่ โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อสร้างความรัก ความสามัคคี และความสัมพันธ์อันดีต่อกัน เพิ่มพูนความรู้ ความสามารถ ทักษะทางวิชาการ ให้กับลูกเสือสำรอง จัดโดยสมาคมลูกเสือจังหวัดกระบี่ วันที่ 9 ถึง 12 สิงหาคม 2568 โรงเรียนบ้านอ่าวน้ำเมา สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลไสไทย ได้ดำเนินการนำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันเหลืองกระบี่เกม ประเภทการแข่งขันกรีฑา ณ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตกระบี่ โดยกิจกรรมดังกล่าว มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมศักยภาพทางด้านกีฬา ให้แก่นักเรียนโรงเรียนบ้านอ่าวน้ำเมา วันพฤหัสบดีที่ 14 สิงหาคม 2568 คณะครูและนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เข้าร่วมกิจกรรม วันพยูนแห่งชาติ ณ ลานกิจกรรมจอยบีช หมู่ที่ 5 บ้านอ่าวน้ำเมา วันอังคารที่ 19 สิงหาคม 2568 โรงเรียนบ้านอ่าวน้ำเมา สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลไสไทย ดำเนินโครงการจัดการเรียนรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ กิจกรรมค่ายคณิตศาสตร์ โดยมีการจัดกิจกรรมเข้าฐานการเรียนรู้ เพื่อมุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีการพัฒนาตนเองด้านวิชาคณิตศาสตร์ เน้นให้นักเรียนมีความคิดสร้างสรรค์ ฝึกฝนทักษะ ด้านการคิด การวิเคราะห์ การสังเคราะห์ การแก้ปัญหาอย่างมีเหตุผล รวมทั้งพัฒนาผู้เรียนทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา วันพฤหัสบดีที่ 21 สิงหาคม 2568 นายสุริยา หลานสัน ผู้อำนวยการสถานศึกษา พร้อมด้วยคณะครู นำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรม ค่ายเยาวชนด้านวิทยาศาสตร์ทางทะเล และกิจกรรมเยาวชนนักสื่อสาร ไล่เลบ้านจูเนียร์ ณ ห้องประชุมโรงแรมรายาวดี วันศุกร์ที่ 29 สิงหาคม 2568 โรงเรียนบ้านอ่าวน้ำเมา สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลไสไทย ดำเนินโครงการการจัดการเรียนรู้ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ โดยมีการจัดกิจกรรมเข้าฐานการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีส่วนร่วม เป็นการพัฒนาความรู้ความสามารถของผู้เรียนทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กระตุ้นให้นักเรียนเห็นความสำคัญของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมากยิ่งขึ้น ส่งเสริมความรู้ทักษะด้านวิชาการแก่นักเรียน และเป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด